เมื่อเราต้องการลบ เสียงบันทึกออกจากโฟลเดอร์ทำยังไง มาดูกันเลยครับ
เสียงบันทึก แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ไปที่เสียงบันทึกนะครับ และใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เสียงบันทึกแก้ไขปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับ ไปยังโฟลเดอร์ที่มีเสียงบันทึกนั้นๆอยู่ครับ
เสียงบันทึกหัวข้อ เสียงบันทึกทั้งหมด เสียงบันทึก หกสิบเก้า รายการ ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ในเสียงบันทึก ในเสียงบันทึก
ที่ลบล่าสุด เสียงบันทึก สิบเอ็ด รายการ ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ในเสียงบันทึก นะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า
เสียงบันทึกทั้งหมด เสียงบันทึก หกสิบเก้า รายการ ปุ่ม ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
เสียง
จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เสียงบันทึกทั้งหมดนะครับ ยังไงก็มีครบนะครับ ในนี้มีอยู่ครบถ้วนเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่สะดวกที่จะเข้ามาหาในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเสียงบันทึกทั้งหมด เนื่องจากว่ามันเยอะเกินเนี่ย เราก็ไปหา ตามโฟลเดอร์ ต่างๆ ที่เราได้เก็บ ไฟล์เสียงบันทึกนั้นๆไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะ ไปหาให้เจอตัวตนของไฟล์เสียงนั้นๆ แล้วเราไปลบนะครับ ทีนี้สมมุติว่า ผมพาเพื่อนๆไปยัง
ที่ลบล่าสุด โฟลเดอร์ของฉัน หัวข้อ นักข่าวภาคสนาม เสียงบันทึก สาม รายการ ปุ่ม
นัก
ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ข่าวภาคสนาม นักข่าวภาคสนามนะครับ มีอยู่สามไฟล์ แตะเข้าไปเลย จึ๊กๆ
สี่แปดแปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา สี่ วินาที ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็จะเจอกับไฟล์ต่างๆแล้ว เขาแจ้งว่ามีสามไฟล์
สี่แปดเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา ห้า วินาที ปุ่ม สี่แปดหก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา สี่ วินาที ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน สี่แปดเจ็ด สี่แปดแปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค
ในนี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ไฟล์เสียงก็เลยถูกกำหนดไว้ เป็น ตามสถานที่นะครับ ชื่อของไฟล์เสียงเนี่ยได้ถูกกำหนดไว้ ตามตำแหน่งที่ตั้งหรือว่าตามสถานที่นั่นเองนะครับ เขาก็จะบอกว่า สี่แปดแปด สี่ สี่ศูนย์แปด นี่คือเป็นชื่อถนนที่ผม อยู่นะตอนนี้นะครับ อ่า และทีนี้มันมีอยู่สามไฟล์ มีอยู่ สี่ศูนย์แปดแปด อันนี้เป็นไฟล์ที่สาม ไฟล์ที่สองนี่ สี่ศูนย์แปด แล้วก็เจ็ด อ่า นี่ไฟล์ที่สอง ส่วนไฟล์ที่หนึ่งก็ชื่อว่า สี่ ศูนย์ แปด หก อ่า เขาก็จะตั้งชื่อด้วยกับตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็จะตามด้วย จำนวน ตัวเลขที่ระบุถึงจำนวน ไฟล์เสียงนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมต้องการจะลบไฟล์นี้แหละ สี่ศูนย์แปด แล้วก็เป็นไฟล์ที่แปดเนี่ย ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
สี่ร้อยแปดสิบแปด ช่องป้อนข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้ผมแตะเข้ามาที่ไฟล์แล้วนะครับ แล้วก็จะปรากฏช่องป้อนขึ้นมาสำหรับเปลี่ยนชื่อ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ผมก็ขอปัดไปทางขวา
เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เขาก็จะบอกช่วงเวลาที่บันทึกเสียงอันนี้ไว้ ว่าได้บันทึกเสียงนี้มาเมื่อไหร่อ่า ปัดขวาต่อ
การทำงานเพิ่มเติม ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
การทำงานเพิ่มเติมตรงนี้ครับเพื่อนๆครับสามารถปัดนิ้ว ขึ้นหรือว่าลง เพื่อเลือกการทำงานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปัดนิ้วลงนะครับ
รายการโปรด
อันนี้ถ้าเกิดเราจึ๊กๆที่ตรงนี้เนี่ยรายการนี้ก็จะเป็นรายการสำคัญเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะคือ จะเป็นรายการโปรด อ่าจะมีไฟล์เสียงอยู่เท่าไหร่ก็ตามไฟล์นี้ก็จะมาอยู่ลำดับต้นๆนะครับ เอาแล้วถ้าเกิดมีรายการโปรดหลายหลายอัน หลายหลายอันก็จะมาเรียงลำดับโดยตัวของเขาเองแต่ในกลุ่ม รายการโปรดด้วยกันเนี่ย เขาจะมาอยู่ลำดับหน้านั่นเองนะครับลำดับต้นนั่นเองนะครับ อ่าถ้าเกิดปัดลงอีก
ลบ
ก็จะเจอลบนะครับเพื่อนๆครับ เกิดปัดลงอีก
ย้ายไปยังโฟลเดอร์
นี่ย้ายไปยังโฟลเดอร์ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับจะย้ายไปยังโฟลเดอร์ต่างๆ
การทำงานเพิ่มเติม
อ่าแล้วก็มีการทำงานเพิ่มเติม
แก้ไขชื่อเรื่อง
อ่าและแก้ไขชื่อเรื่องด้วยหมายถึงแก้ไขชื่อไฟล์นี่นะครับ
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
อ่าแล้วก็เปิดใช้งานค่าเริ่มต้นถ้าเกิดเราไม่ไปไหนต่อต้องการจะกลับไปที่เดิมก็ตรงนี้นะครับการทำงาน เริ่มต้นนี่แหละ
รายการโปรด
อ่าวนมาแล้วนะครับ
ลบ
ผมจะลบผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งจึ๊กจึ๊ก
สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา ห้า วิ ป้อนตามคำบอก ปุ่ม
นี่ปัดมาดูตอนนี้
แตะสองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนตามคำบอก ใช้สองนิ้วแตะสองครั้งเมื่อบอกเสร็จ
ก็ไม่มีไฟล์ สี่ศูนย์แปด แปด แล้วนะครับ เพราะว่าได้ถูกลบไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้
สี่แปดเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา ห้า วินาที ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เมื่อตะกี้ เขาแจ้งว่าในโฟลเดอร์นี้มีอยู่สามไฟล์ ผมลบไฟล์ที่สามออกไปแล้ว ตอนนี้ผมมาจ่ออยู่ที่ ไฟล์ที่สอง เดี๋ยว ผมดูก่อนว่าผมจ่ออย่างนี้มันมีสัญญาณไหม อ่ะมีสัญญาณและอยู่ตรง ไฟล์ที่สองจริงๆด้วย เดี๋ยวไปที่ไฟล์ ที่หนึ่งนี้
สี่แปดหก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา สี่ วินาที ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จอตรงไฟล์ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว อ้าว มีสัญญาณด้วย อ่ะทีนี้ผมลบอันไหนก่อน ลบไฟล์ที่หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ผมจะใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นนะครับรอบนี้
การทำงานเพิ่มเติม
จะเจอการทำงานเพิ่มเติมก่อน
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
แล้วก็เปิดทำงานค่าเริ่มต้น
การทำงานเพิ่มเติม
อ่ะ
ย้ายไปยังโฟลเดอร์ ลบ
นี่เจอลบแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
สี่แปดเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา ห้า วินาที ปุ่ม สี่แปดเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค บันทึกเสียง ปุ่ม
ปรากฏว่าปัดขวาไปก็ไม่เจอไฟล์ที่หนึ่งแล้ว จะเจอปุ่มบันทึกเสียง เมื่อปัดซ้ายมา
สี่แปดเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จุลภาค ระยะเวลา ห้า วินาที ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็จะเจอกับไฟล์ที่สอง ไม่มีไฟล์ที่สาม ไม่มีไฟล์ที่หนึ่ง เพราะว่าถูกลบไปแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับอ่ะทีนี้ผมจะลบไฟล์ที่สองต่อ เอาปัดขึ้นหรือว่าลงดี เดี๋ยวเช็คสัญญาณก่อน ปัดขึ้น โอ้เงียบ ปัดลง อ่ะมีสัญญาณให้ปัดลงอ่ะปัดลงดีกว่า
รายการโปรด ลบ
อ่ะปัดลงเจอลบ และใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก ปรากฏว่าไฟล์ เสียงในโฟลเดอร์นี้ลบ ออกไปหมดแล้วครับเพื่อนๆครับ
ป้อนตามคำบอก ปุ่ม บันทึกเสียง ปุ่ม
อ่า ปุ่มนี้ก็
ป้อนตามคำบอก ปุ่ม
เอ๊ะโฟลเดอร์นี้ก็
แตะสองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนค้นหา ช่องแก้ไข ไม่ให้ นักข่าวภาคสนาม หัวข้อ เสียงบันทึกปุ่มย้อนกลับ เสียงบันทึกปุ่มย้อนกลับ
ไม่มีไฟล์เสียงแล้วนั่นเองนะครับ และทีนี้ผมก็มาที่ปุ่มย้อนกลับ จึ๊กจึ๊ก
เสียงบันทึก เสียงนักโฟลเดอร์ของฉัน หัวข้อ ที่ลบล่าสุด เสียงบันทึก สิบสี่ รายการ ปุ่ม
นี่ไงครับเพื่อนๆครับ จากแต่เดิม
เสียงที่ลบล่าสุด เสียงบันทึก สิบสี่ รายการ ปุ่ม
เอ่อ
เสียงบันที่ลบล่าสุด เสียงบัน
ที่ลบล่าสุดแต่เดิมนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ที่ลบล่าสุดเนี่ยมี สิบเอ็ด ไฟล์ แล้วเมื่อผมไปลบมา สาม ไฟล์เมื่อสักครู่ ปรากฏว่าที่ลบล่าสุดเนี่ยจะกลายเป็น สิบสี่ ทันทีเลยครับเพื่อนๆครับ อ้าวแล้วเป็นไงมาไงถึงได้เพิ่ม เพราะว่าผมลบไปหยกๆ เขาก็จะย้ายมาอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าลบล่าสุด ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ้าวเลยมาอยู่ตรงนี้ แล้วอะไรคือประโยชน์ จากที่ว่าเราลบแล้วทำไมมันไม่หายไปเลยล่ะ ทำไมมาอยู่ที่ลบล่าสุด ประโยชน์ของการย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วยังค้างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปหน้านะครับว่าประโยชน์มันคือยังไง คลิปหน้ามาเจอกัน หากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนช่องสามารถแตะปุ่มขอบคุณ เพื่อเลือกซื้อ Super Thanks ตามราคาที่เพื่อนๆพอใจได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel และทีมงานด้วยนะครับ